ศาลา13เพื่อนสนิท ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน จู่ๆวันหนึ่ง ก็มีผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนสมัยที่เรียนมหาวิทยาลัย มันชื่อว่าภพ มาขอพักที่หอของผม อ๋อ ลืมบอกไปว่า สมัยที่เรียนมหาวิทยาลัยกับผม ไอ้ภพมันสนิทกับผมมาก ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆครั้งแรกที่ผมเจอไอ้ภพในรอบ2 ปี สีหน้าของมันดูหวาดกลัว เดี๋ยวหันซ้ายที หันขวาที เดี๋ยวก็มองไปข้างหลัง ตอนนั้นผมคิดว่า มีใครกำลังตามล่าตัวมัน เพื่อหมายจะเอาชีวิตอยู่หรือเปล่า ก็เลยรีบถามมันไป เพราะกลัวจะถูกลูกหลงไปด้วย เฮ้ยไอ้ภพ มึงไปก่อเรื่องอะไรมาวะ ไอ้ภพเป็นเงียบ ไม่ตอบคำถามใดๆผมก็เลยถามมันอีกครั้ง และครั้งนี้ก็ขู่มันว่า ถ้ามึงไม่ตอบ ว่ามึงหนีใครมา กูจะไม่ให้พักที่นี่ พอมันได้ยิน ก็แสดงท่าทีตกใจ จากนั้นมันก็พูดกับผมว่า เดี๋ยวเล่าให้ฟัง คืนนี้กูขอนอนที่นี่ก่อน นะ กูขอร้อง มันพูดมาแบบนี้ ผมก็เกิดอาการใจอ่อนขึ้นมา เพราะดูจากสีหน้าของมัน คงไม่พร้อมที่จะเล่าจริงๆก็เลยให้มันนอนกับผม จังหวะที่ผมกำลังจะปิดไฟนอน จู่ๆไอ้ภพก็ร้องตะโกนว่า เฮ้ยอย่าปิดไฟนะ กูกลัว เท่านั้นแหละ ผมก็เข้าใจในทันทีว่า ไอ้ภพมันกำลังหวาดกลัวกับอะไรอยู่ ก็เลยทำตามที่มันขอ พูดก็พูดเถอะ พอผมเห็นไอ้ภพมาหาในสภาพแบบนี้ บวกกับบรรยากาศของหอตอนกลางคืนที่เงียบสงัด มันพลอยทำให้ผม รู้สึกกลัวไปกับมันด้วย ยิ่งมาได้ยินเสียงหมาหอน ที่หอนไล่ลับส่งกันมาตั้งแต่ปากซอยยันท้ายซอย บอกตามตรงว่าตอนนี้ ขนตามร่างกายของผม ก็พร้อมใจกันลุกขึ้นมา แต่ทันใดนั้นเอง จู่ๆผมก็รู้สึกถูกกอดรัดอย่างแนบแน่นจากทางด้านหลัง จนเกิดอาการสะดุ้งเพราะความตกใจ เฮ้ย พอผมหันไปดู ก็พบว่าไอ้คนกำลังกอดผมอยู่ ก็คือไอ้ภพนั่นเอง มันกำลังกอดผมด้วยท่าทางที่ดูหวาดกลัวจนตัวสั่นไปหมด แปลว่ามันคงเจออะไรตามหลอกหลอนอย่างหนักมันแน่ๆในจังหวะที่ผมกำลังลังเลอยู่ว่า จะแกะแขนของไอ้ภพออกดีหรือไม่นั้น จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก ดังมาจากในห้องน้ำ ครู่หนึ่ง ก็ได้ยินเสียงน้ำจากฝักบัว ไหลดังสู้ออกมา บอกเลยว่านาทีนั้น ผมกับไอ้ภพ พร้อมใจกันหันมองหน้ากัน ต่างคนต่างหน้าซีด เพราะรู้สึกว่าในห้องนี้ มันไม่ได้มีแค่ผมแค่สองคน แล้วเสียงในห้องน้ำล่ะ คือเสียงของใคร เพราะใครในบางคนที่อยู่ในห้องน้ำรู้ว่าพวกผมรู้แล้ว เสียงน้ำนั้นก็เงียบลงไปทันที เสียงมันเงียบหายไปจนพวกผมรู้สึกโล่งใจขึ้นมา แต่ทันใดนั้นเอง ผมกับไอ้ภพ ก็ได้ยินเสียงประตูห้องน้ำ ค่อยๆแง้มเปิดออกมา แล้วโดยสัญชาตญาณของมนุษย์ ที่มีความอยากรู้อยากเห็น นั่นจึงทำให้สายตาของผม ไปสอดประสานกับดวงตาคู่หนึ่ง ที่มองลอดออกมาจากช่องว่างของประตู ที่มันกำลังเปิดอ้าออก พอผมเห็นสายตาคู่นั้นเท่านั้นนะครับ ผมก็ร้องโวยวายออกมาเสียงดัง ทำไมผมถึงร้องนั่นล่ะ นั่นก็เพราะดวงตาคู่นั้น มีลักษณะปูดโปนออกมานอกบ้านสิ หลังจากนั้นที่ผมเห็นดวงตาคู่นั้นจ้องมองมาทางผม ร่างกายของผม ถึงกับกระเด้งขึ้นมานั่งเอง รวมทั้งสลัดแขนของไอ้ภพได้สำเร็จ แล้วพอไอ้ภพเห็นผมร้องตะโกนออกมา มันก็ร้องออกมาบ้าง แต่จะว่าไป น้ำเสียงของมันที่ร้องออกมา มันดูไม่มีความกลัวอะไรสักนิด แล้วพอผมหันกลับไปมอง ก็พบว่าไอ้ภพ กำลังแสยะยิ้มกว้างให้ผม ดวงตาของมัน เริ่มปูดโปนขึ้นเรื่อยๆจนมีสภาพเดียวกันกับดวงตาคู่นั้น จากนั้นมันก็ถามผมว่า มึงว่ากูกับน้องของกู ใครตาถลนในน่ากลัวก็กันเหรอ พอมันพูดจบ ผีตัวที่อยู่ในห้องน้ำ ก็เดินออกมาในสภาพที่แบบ เนื้อตัวเปื่อยยุ่ย ผมเผ้าเปียกแฉะ ที่สำคัญคือร่างกาย ดูบวมอืด ดวงตาที่ถลนออกมา ดูน่ากลัวไม่ต่างกว่าของไอ้ภพเลย คราวนี้ผมร้องตะโกนออกมามากกว่าเดิม ยิ่งผมร้องแหกปากเท่าไหร่ ไอ้ภพกับน้องของมัน ก็ยิ่งเสียยิ้มดีใจที่ผมหลอกสำเร็จ ถ้าถามผมว่า มันมาหลอกผมทำไม ผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ที่สำคัญคือ ไม่อยากจะจำได้ว่า เคยไปทำอะไรให้ภพมันโกรธแค้น ถึงขั้นตายเป็นผีแล้ว ก็มาหลอกกันแบบนี้ สุดท้ายผมก็เป็นลมหมดสติ พอรู้สึกว่า ถ้าเกิดอยู่มองหน้าพวกมันนานกว่านี้ ผมคงเป็นผีตามพวกมันไปด้วยแน่ๆรุ่งเช้าพอผมกลับมาได้สติ ก็พบว่าพวกมันไม่อยู่ในห้องแล้ว แต่ทว่ามีสิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้ว่า ผมไม่ได้ฝันไปก็คือ ตรงพื้นมีรอยเปื้อนดินคนเดินอยู่รอบห้อง บวกกับร่องรอยบนเตียง ด้วยความอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับไอ้ภพ ผมก็เลยเดินทางไปหามันที่บ้านเกิดของมัน ลืมบอกไปว่า ตอนที่เกิดเรื่องขึ้นนี้ โทรศัพท์มือถือยังมีราคาสูงอยู่ บวกกับผมทำสมุดจดเบอร์โทรของเพื่อนๆหาย ทางเดียวที่จะไปหามันได้ ก็คือไปหามันที่บ้าน โชคยังดี ที่ผมเคยไปเที่ยวบ้านมันหลายครั้ง พอเดินทางมาถึง ก็เจอแม่ของไอ้ภพ พอท่านจำผมได้ ผมก็เลยรีบเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ท่านฟัง พอแม่ของไอ้ภพได้ยินก็ร้องไห้เสียใจ และก็เล่าให้ผมฟังว่า ไอ้ภพเพิ่งเสียชีวิตไปไม่นานมานี้ สาเหตุก็คืออุบัติเหตุทางเรือ ส่วนน้องของไอ้ภพ ก็เสียไปก่อนหน้านี้ด้วยอุบัติเหตุทางเรือเหมือนกัน หรือว่าการที่ไอ้ภพกับน้องของมันมาหา ก็เพื่อที่จะบอกกับผมว่า มันตายแล้วอย่างนั้นเหรอ หรือมันแค่มาหาผม และหลอกให้ผมกลัวเฉยๆสรุปแล้วผมก็เดาไม่ถูกเลยว่า จะพาน้องมันมาหลอกผมทำไม ช่วงบ่ายวันนั้น แม่ของไอ้ภพก็ชวนผมไปทำบุญให้ภพกับน้องของมัน พอทำบุญเสร็จ แม่ของไอ้ภพก็มากระซิบที่ข้างหูผมว่า ขอบคุณนะลูก ที่มาทำบุญให้ภพกับนนท์แทนแม่ เท่านี้แม่ก็หายห่วงแล้ว พอสิ้นเสียงของแม่ ภาพของแม่ที่อยู่ทางด้านขวาของผม ก็พลันหายไปตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ สุดท้ายผมก็บวชพระ และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหมด ให้ครอบครัวของไอ้ผม หลังจากนั้นมา ผมก็ไม่เคยเจอพวกนั้นอีกเลย และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้ ท่านผู้ฟังอย่าลืมกด Subscribe ให้กับเรา และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องหลอนในคลิปต่อไป